รู้ไหมคะ สิ่งที่อันตรายที่สุดในยุค 2026 ไม่ใช่เศรษฐกิจตกต่ำค่ะ แต่คือการที่คุณมีรายได้แค่ ทางเดียว และเชื่อไปเองว่ามันคือความมั่นคง วันนี้ FutureForward Business จะบอกว่าทำไมการมีงานประจำงานเดียวถึงกลายเป็นความเสี่ยงที่แพงที่สุดในชีวิตคุณ เราถูกสอนมาให้เรียนสูงๆ ทำงานบริษัทใหญ่ๆ เพื่อความมั่นคง แต่ในโลกที่ AI ทำงานแทนคนได้ 24 ชั่วโมง บริษัทไม่ได้ต้องการ ความภักดี เท่ากับกำไรค่ะ ทันทีที่คุณไม่ใช่กำไรของเขา เขาก็พร้อมจะเชิญคุณออกทันที โดยไม่สนว่าคุณผ่อนบ้านมานานแค่ไหน เงินเดือนคือ ยาชา ที่บริษัทจ่ายให้คุณเพื่อให้คุณลืมความฝันของตัวเองไปทีละนิด ยิ่งเงินเดือนสูงไลฟ์สไตล์คุณยิ่งแพง สุดท้ายคุณจะติดอยู่ในกับดักที่ออกไม่ได้ เพราะหนี้สินมันบังคับให้คุณต้องทนอยู่กับงานที่คุณไม่ได้รัก อย่ารอให้ถึงวันที่เขาไม่จ้างแล้วค่อยคิดหาทางรอดค่ะ จงใช้เวลาว่างตอนกลางคืนหรือเสาร์อาทิตย์สร้าง ทรัพย์สิน หรือธุรกิจออนไลน์ ที่ทำเงินให้คุณได้แม้ในวันที่คุณไม่ได้นั่งหน้าคอมให้เงินเดือนเป็นเพียง ทุนสำรอง ไม่ใช่ ลมหายใจ ทั้งหมดของชีวิต ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ชื่อบริษัทบนนามบัตรค่ะ แต่มันอยู่ที่ความสามารถในการหาเงินจากหลายช่องทางของคุณเอง เมื่อไหร่ที่คุณมีทางเลือกมากกว่าหนึ่ง เมื่อนั้นคุณถึงจะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง ใครที่มีรายได้ทางเดียวแล้วเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยบ้าง พิมพ์ว่า ต้องเริ่ม มาในคอมเมนต์ค่ะ แล้วกดติดตาม FutureForward Business ไว้เราจะมาวางแผนสร้างทางออกไปพร้อมกันที่ FutureForward Business ค่ะ